OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund 100%ครับ
อย่างที่บอกนะครับว่าเคยตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะหลาย ๆ เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นกองอัศวิน ไม่ว่าจะเป็นการเล่นแร่แปรธาตุวิศวกรรมเกี่ยวกับเครื่องจักร เกี่ยวกับคำสาปเกี่ยวกับ Abyss เกี่ยวกับกองอัศวินนะครับ ทุกอย่างเนี่ยถูก ตอบเอาไว้ในหนังสือที่เข้ามาใหม่เพียงแค่เล่มเดียวก็คือเล่มนี้ เดี๋ยว recap ให้สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าหนังสือเล่มนี้อยู่ตรงไหนนะครับ หนังสือเล่มนี้อยู่ตรงไหน หนังสือเล่มนี้ไปซื้อได้นะครับที่ร้านหนังสือของฟอนเตนนั่นเองนะครับก็คือร้านนี้ ร้านนี้ เดี๋ยวขอเมาส์มอยเกี่ยวกับหนังสือก่อนก็แล้วกันบางคนเนี่ยอาจจะเพิ่งเข้ามาฟังใหม่ แล้วก็เห็นว่ามันเป็นหนังสือนี่มันจะเชื่อฟังได้ขนาดไหน แล้วมันก็จะเป็นเรื่องที่เฮ้ยมันน่าเชื่อจริงๆเหรอวะอะไรเงี้ยคือเริ่มแรกนะหนังสือเล่มเนี้ยคือความจริงผมต้องบอกแบบนี้ก่อนในตอนแรกเนี่ยผมก็เป็นคนพูดเองนั่นแหละว่าหนังสือบางทีมันก็เป็นตำนานที่ถูกเขียนมา ดังนั้นมันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนหรือมีการผิดไปบ้างของเนื้อเรื่องอ่ะดังนั้นอย่าไปเชื่อมาก อันนี้เป็นในตอนราวๆ patch 1.5 ถึงประมาณสัก3 กว่า 3 นิดๆอ่ะคือผมมันมีแนวคิดนี้ เพราะว่า คือถ้าเกิดเราพูดตามความเป็นจริงอ่ะเราก็จะรู้ใช่ไหมว่ามันเป็นหนังสือที่ถูกเขียนมาโดยใครก็ไม่รู้อ่ะดังนั้นเนื้อเรื่องมันอาจจะมั่วก็ได้เว้ยเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมคิดเว้ยแต่ทีเนี้ยพอมันมีเนื้อเรื่องของตัวละครอย่างสการามุสโผล่เข้ามาเนี่ยคือน้องนาฮิดะบอกอย่างชัดเจนนะครับว่าเนื้อเรื่องของสการามุสเอยเนื้อเรื่องของนาฮิดะเองเอยทั้งสองตัวนะเขาบอกว่าเรื่องราวบางอย่างที่เคยถูกลบไปแล้วจากเออร์มินซูอ่ะมันอาจจะถูกเก็บเอาไว้ในรูปแบบข้อมูลที่เป็นนิทานก็ได้ หรือเป็นหนังสือก็ได้คุณนึกออกใช่ไหมเป็นนิทานหรือเรื่องเล่าก็ได้มันก็ไม่ผิด แล้วไอ้พวกนิทานหรือเรื่องเล่าเนี่ยบางทีมันก็ถูกบันทึกเอาไว้ในหนังสือไงนึกออกใช่ปะอย่างเรื่องเล่าของ อย่างเรื่องเล่าของลูกค้าขี้เมาก็พูดถึงตำนานที่เคยอยู่ใน มอนสเตดถูกปะดังนั้นมันก็เลย let's say ได้ไงว่าไอ้พวกหนังสือพวกเนี้ยแม่งก็คือตำนานหรือเรื่องเล่าที่เคยถูกเล่าหรือถูกเขียนขึ้นมาโดยคนที่เคยได้ยินมาประมาณนั้น ดังนั้นจึงกลายเป็นว่าหนังสือทั้งหมดที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันเลยใช้ความคิด เดิมไม่ได้เว้ยที่คิดว่าเฮ้ยใครเขียนขึ้นมาเพียงอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยบางทีถ้าเกิดมันเป็นนิทานเงี้ยเขาอาจจะเคยไปฟังที่ไหนมาก็ได้ แล้วก็เอามาเขียนไว้ อันนี้เป็นความฉลาดของผู้เขียนบทก็แล้วกันนึกออกปะเป็นความฉลาดของผู้เขียนบท ตรงเนี้ยคือสำหรับคนอ่านอ่ะมันก็จะเกิดข้อสงสัยว่าแบบสรุปแล้วเรื่องที่อ่านอยู่แม่งเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องกาว หรือเป็นนิยายขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่สำหรับ คนเขียนบทเนี่ยสำหรับผู้ที่ออกแบบบทหรือว่าสร้างบทขึ้นมาเนี่ยแม่งก็จะง่ายมากเพราะว่ามันสามารถลองผิดลองถูกได้แม่งเขียนหนังสือมาสักเล่มหนึ่งอะเราอาจจะใช้เนื้อเรื่องในหนังสือเอามาเชื่อมกับเนื้อเรื่องหลักก็ได้หรือเราอาจจะไม่ใช้ก็ได้เพราะเขาบอกว่ามันอาจจะไงเขาใช้คำว่าอาจจะดังนั้นเนี่ยก็เลยยังไม่รู้ว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องจริงบ้างนะครับในเนี้ยแต่ก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ามันเป็นเรื่องไม่จริงด้วย เนี่ยเป็นความฉลาดของการวางบทนะครับก็คือวางปลายเปิดเอาไว้จะใช้ไม่ใช้อีกเรื่องนึงนะครับ ประมาณนั้นโอเคทีนี้เนี่ยอันนี้พูดถึงเรื่องแรกไปแล้วนะว่าเขาวางบทมาว่า เรื่องราวบางอย่างอาจจะมาจากเรื่องเล่าหรือนิทานก็ได้เรื่องราวที่ถูกลบออกไปจากเออร์มินซูนะไม่พอในนี้เนี่ยครับมันมีการพูดถึงที่มาที่ไปของหนังสือเล่มนี้ด้วยหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะถูกเขียนโดยคือเขาบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากการสำรวจทางโบราณคดีของ khaenri'ah จากคนที่มีชื่อว่าดีนอนในฟอนเทนเนี่ยเพื่อนๆจะสงสัยใช่ไหมว่าเฮ้ยมันมีคนแบบออกสำรวจจริงๆนู่นนี่นั่นเหรอวะคือผมต้องบอกแบบนี้นะว่าฟอนเทนเนี่ยความจริงแล้วอ่ะแม่งค่อนข้างที่จะย้อนแย้งกับซูเมรุนิดนึงซูเมรุนี่แม่งความจริงมันเป็นประเทศแห่งปัญญามันเป็นประเทศแห่งการทำ thesis อ่ะคุณนึกออกปะเป็นประเทศแห่งการทำวิจัยอ่ะแต่แม่งไม่มีการวิจัยเกี่ยวกับ khaenri'ah เลยเว้ยแม่งเป็นเรื่องที่แปลกมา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 กอาจจะเกี่ยวข้องกับกฎของ Academy หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับอันนี้ก็คือผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวหรือเปล่าไงแต่ที่แน่ๆในฟอนเทนเนี่ยมีการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องราวของ khaenri'ah เนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วก็วิจัยเกี่ยวกับเรื่องราวทางโบราณคดีเยอะมากนะครับยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆอีกอันหนึ่งก็คือนอกจาก khaenri'ah แล้วเนี่ยมันก็ยังมีพวกลิมูเรียอะไรพวกเนี้ยเขาก็ไปทำการ สืบค้นนะครับแล้วผลจากการสืบค้นของไอ้พวกนักวิจัยเนี่ยแม่งก็ Amazing อยู่เขาเจอหลายๆเรื่องที่น่าสนใจหนึ่งก็คือความเชื่อที่ค่อนข้างขัดกันในบางอย่าง ยกตัวอย่างผมจะยกตัวอย่างตรงนี้เสมอถ้าเกิดพูดถึงลีมูเรียไอเนี่ยชื่อว่า ริเกโรไอริเกโรเนี่ยก็คือวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของเพรดิชอแล้วก็รูปแบบของเวทมนต์ในยุคสมัยต่างๆนึกออกปะซึ่งผลการวิจัยของเขาอ่ะก็ทำให้เห็นว่าเฮ้ยไอเวทมนต์ในยุคต่างๆเนี่ยจะมีรอยแยกที่ชัดเจนอยู่ซึ่งมันสร้างความยากลำบากให้แก่งานวิจัยสมมุติว่าลัทธิทางศาสนาในยุคโบราณเหล่านี้เคยแตกแยกกันอย่างสมบูรณ์ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งถ้าอย่างนั้นก็จะสามารถอธิบายเรื่องราวต่างๆได้อารมณ์ประมาณนั้นคือมันพูดถึงความแตกแยกกันในอดีตเว้ยทุกคน ไอ้เรื่องเนี้ยเวลาพูดถึงทีไรก็รู้สึกสนุกทุกทีเพราะว่า คือถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของความแตกแยกแล้วก็เรื่องของความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันเนี่ยถ้าเกิดเราตามเนื้อเรื่องลึกๆเนี่ยคุณจะรู้นะครับว่าบน Dragon Spire เนี่ยมันมีอารยธรรมโบราณที่แม่งโคตรเก่าแก่อยู่อารยธรรมหนึ่งใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเราไปเปิดดูเรื่องราวของปีกเนี่ยมันจะแทนที่ คืออุปมาอุปไมยแล้วกันเหมือนกับแบบว่ายกตัวอย่างอะแทนคนเป็นเกี่ยวกับสัตว์อะ ในเรื่องนี้ก็จะแทนคนให้เป็นนกถูกไหมก็จะมีนกอินทรีกับนกฮูกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนกอินทรีกับนกฮูกเห็นชัดอยู่แล้วว่าแม่งความคิดเห็นมันไม่ลงรอยกันมันแตกต่างกันนกอินทรีเนี่ยอหังการอยากที่จะบอกว่าตัวเองอ่ะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน ส่วนนกฮูกก็คือแบบว่าทำตามกฎอารมณ์ประมาณนั้นนึกออกปะก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ยมันมีเรื่องราวในอดีตหลายๆอย่างที่รอให้เราเนี่ยไปขุดคุยอยู่แล้วก็มันเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ยมันเลยทำให้เราอะ สนใจเรื่องราวมากขึ้นนะเรื่องอะไรถูกเปิดเผยบ้างเรื่องแรกคือโคตร spicy เลยเรื่องแรก spicy มากคำถามแรกที่เราถามกันมาเนิ่นนานแบบนานมากคือเอเธอร์กับลูมีนมาที่ khaenri'ah ได้อย่างไรนี่คือคำถามแรกนะมาที่ khaenri'ah ได้อย่างตรงนี้เนี่ย ในหนังสือแม่งบอกชัดมากเว้ยว่าที่ khaenri'ah เนี่ยมันเป็นที่ตั้งพิเศษด้วยความพิเศษของที่ตั้งของ khaenri'ah เนี่ยมันเลยทำให้ khaenri'ah เนี่ยมองเห็นทะเล นะครับซึ่งทะเลของเราอ่ะไม่ใช่ทะเลที่เป็นน้ำนะเว้ยมันคือ Sea of Star ทะเลดวงดาวเว้ยทุกคน มันคือทะเลดวงดาวนี่ลองอ่านดูแน่นอนว่าไม่มีมหาสมุทรในความหมายดั้งเดิมของอาณาจักรของ khaenri'ah นะผู้ก่อตั้งอาณาจักรคนแรกนั้นเคยเห็นภาพของภูเขาที่พร่ามัวภายใต้แสงจันทร์ของดวงอาทิตย์และแสงสะท้อนของดวงจันทร์ที่ส่องกระทบบนเกลียวคลื่นบนผืนทะเลราวกับไข่มุกมากมายในยุคที่เรื่องราวเกิดขึ้นนั้นมีเพียงคนนอกและคนไม่กี่คนที่ออกจากอาณาจักรไปปฏิบัติหน้าที่ราชการและกลับมาเท่านั้นที่จะสามารถบรรยายภาพดังกล่าวให้กษัตริย์ฟังได้และคำกล่าวว่ามหาสมุทรมักใช้ในการเปรียบเปรยว่าพื้นที่ที่ดวงดาวส่องประกายตรงนี้อธิบายเพิ่มเติมครับอธิบายเพิ่มเติมคือถ้าเกิดเราจำได้เนี่ยใน Dragon Spine อ่ะมันมีการพูดถึงอาณาจักรที่ไร้ซึ่งเทพเจ้าซึ่งเนื้อเรื่องใน Dragon Spine อ่ะเรารู้กันดีอยู่แล้วว่ามันเป็นเนื้อเรื่องที่นานมากนะครับคือมันเป็นเนื้อเรื่องที่พูดตั้งแต่เสาตกลงมาเลยอ่ะพอเสาตกลงมาคน Dragon Spine แม่งอยู่ไม่ได้บางส่วนเนี่ยก็เลยไปสร้างอาณาจักรของตัวเองที่ไม่ได้รับการปกครองโดยเทพเจ้าดังนั้นนะมันก็เลยกลายเป็นว่าไอคนในอารยธรรมโบราณนี่แหละแม่งที่ไปสร้าง khaenri'ah ขึ้นมานะครับซึ่งตรงเนี้ยในหนังสือก็ย้ำอีกครับในหนังสือแม่งขยี้ว่าผู้ก่อตั้งคนแรกเนี่ยมันเคยเห็นทะเลมันเคยเห็นดวงจันทร์อารมณ์ประมาณเนี้ยซึ่งใน khaenri'ah มันเป็นประเทศใต้ดินไงมันไม่เคยเห็นดวงจันทร์กับทะเลอยู่แล้วมันไม่มีนึกออกปะดังนั้นความหมายคำว่าทะเลใน khaenri'ah เนี่ยจึงเป็นความหมายอื่นซึ่งมันบอกว่าทะเลใน khaenri'ah ก็คือทะเลดวงดาวเว้ย ดังนั้นใน khaenri'ah มันมีดวงดาวได้ยังไง ถูกปะนี่คือคำถามที่เพื่อนๆน่าจะตั้งคำถามมาเอาละมาตรงเนี้ยเราจะมา ลอง ตั้งข้อสมมติฐานกันนะครับและหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยหรือว่ามันจะเหมือนทฤษฎีของ ทฤษฎีกาวที่เคยพูดกันเอาไว้ในอดีตว่า ที่แม่งแบบว่าข้างในอ่ะเป็นจักรวาลและข้างนอกแม่งเป็นผืนดินผมไม่คิดแบบนั้นเว้ยผมบอกเลยว่าผมไม่คิดแบบนั้นถ้าเกิดเราตีเทรวอตว่าเป็นพื้นที่สีเขียวแบบนี้นะ แล้วเราตีข้างในอีกอันหนึ่งอันนี้เป็นสีม่วงอันนี้คือ khaenri'ah อ่ะสมมตินะเขาบอกว่าที่ตั้งของ khaenri'ah ค่อนข้างพิเศษแล้วใน khaenri'ah พูดถึงเรื่องอะไรทุกคน khaenri'ah มันพูดเกี่ยวกับเรื่องของมิติเวลาซะเยอะผมเลยคิดว่ามันมีความเป็นไปได้เว้ยที่ตรงใต้ khaenri'ah เนี่ยมันจะเป็นพื้นที่เชื่อมโยงกับมิติบางอย่าง นึกภาพออกไหม เนี่ยสมมุติตรงเนี้ยเป็นมิติบางอย่างตรงเนี้ยเป็นมิติบางอย่างตรงเนี้ยคือ khaenri'ah อ่ะตรงเนี้ยคือ khaenri'ah มันอาจจะเป็น feel นี้ก็ได้เว้ยว่าไอ้คำว่าทะเลอ่ะทะเลที่ว่าก็คือเป็นมิติขนาดใหญ่เว้ยเป็นมิติขนาดใหญ่ที่คนใน khaenri'ah เห็นแล้วอาจจะเรียกมันว่าทะเลเลยด้วยซ้ำอ่ะผมว่าน่าจะเป็น feel นั้นมากกว่าที่มันจะเป็นแบบเป็นดวงดาวภายใต้โลกเทรวอตอ่ะผมว่ามันเป็นมิติเว้ยผมว่ามันเป็นมิติซึ่งผมเชื่อว่า Traveler เดินทางผ่านมาทางประตูนี้เว้ยนะครับ ผมคิดว่า Traveler เดินทางผ่านประตูนี้มาเว้ยทำไมถึงเดินผ่านประตูนี้มาเพราะอะไรคือถ้าเกิดเราไปอ่านในหนังสือต่อเนี่ยเขาจะบอกว่าชาว khaenri'ah เนี่ยเฝ้ารอ เทพที่มาจากข้างนอกเว้ย มีความหวังในตัวพวกเขาว่าจะมาจากข้างนอกเทพที่ไม่ใช่มาจาก khaenri'ah เป็นเทพที่มาจากข้างนอกอะเทพคนอื่นเขาหวังว่าเทพเนี่ยจะมาเป็นผู้กอบกู้ของพวกเขาเว้ยด้วยความหวังในการรอคอยเทพเจ้าเหนือมหาสมุทรให้มาเยือนอาณาจักรหรือผู้ที่อยู่เหนือเทพทั้งปวงพวกเขาจึงได้สร้างสถาบันเพื่อเลี้ยงดูเด็กเช่นนี้หลังจากนั้นเด็กกำพร้าในอาณาจักรหรือเด็กเล่ร่อนพเนจรจากต่างแดนต่างก็เป็นที่ยอมรับว่าง่ายๆเว้ยมันมีบ้านรับเลี้ยงเด็ก ใน khaenri'ah ซึ่งไอ้บ้านรับเลี้ยงเด็กเนี้ยแม่งไม่ใช่บ้านรับเลี้ยงเด็กธรรมดาเว้ยมันมีการทดลองเด็กๆเกิดขึ้นนะครับซึ่งไอ้บ้านรับเลี้ยงเด็กนี่แหละแม่งจะไปอธิบาย name card หรือ name card ของเราได้คือ name card เนี่ยมันบอกว่ามันมีสถาบันลับสถาบันหนึ่งแล้วก็พูดถึงตัวของกษัตริย์ นี่เห็นปะองค์ราชาผู้ยิ่งใหญ่สถาบันลับนำผลลัพธ์ที่คาดการมาให้ท่านแล้วแนวเดียวกับ Dark Sea ไหมนะผมว่าแนวเดียวกับ Dark Sea นั่นแหละเพราะเอาจริงๆอ่ะเนื้อเรื่องแม่งก็บอกไว้ตั้งแต่ปีมาโวแล้วว่าจะดำดิ่งลงไปท้องฟ้าหรือจะทะลุขึ้นไปข้างบนน่ะมันก็ไม่เกี่ยวเพราะเราก็ไม่รู้นะไม่ว่าเราจะมุ่งหน้าสู่จักรวาลหรือจะดิ่งลงเหวไม่ต่างกันเพราะว่ามันล้วนเป็นความมืดที่เราไม่รู้จักถูกปะดังนั้นน่ะมันเลยเลเซว่าเราไม่รู้จักอะไรเลยเว้ยไม่ว่าจะเป็นใต้ดินหรืออวกาศ feel นั้น นะแต่ที่แน่ๆเนี่ยชาว khaenri'ah จะรู้จักอวกาศได้ก็ต่อเมื่อมันจะต้องเป็นมิติเว้ยใต้ผืนโลกเนี่ยแม่งไม่ใช่อวกาศแน่ๆผมบอกเลยอวกาศมันอยู่ข้างนอกนี่ข้างนอกนี่ ข้างนอกนี่ เนี่ยเห็นปะ นะครับดังนั้นผมว่ามันมีมิติบางอย่างที่อยู่ข้างใต้เว้ยเรื่องแรก Traveler มาจากไหนเราบอกแล้วนะครับมาจากต่างโลกแน่ๆแล้วก็ สามารถยืนยันได้อย่างแน่ชัดแล้วว่าแม่งไม่ใช่เอเลี่ยนที่นั่งแบบ นั่งลูกบอลไข่มาเหมือนชาวไซย่า ไม่ใช่ feel นั้น นะครับไม่ใช่ feel นั้นคือ Traveler ไม่ใช่ชาวไซย่าโอเคเคลียร์ไปหนึ่งเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมสงสัยเหมือนกันคือเกี่ยวกับเรื่องของอัลเบริชก็แล้วกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอัลเบริช อัลเบริชเนี่ยเป็นตระกูลที่กลายเป็นผู้รักษาการแทนถูกไหม ผู้รักษาการแทน ของราชวงศ์แบล็กซันนะ ตอนแรกอ่ะมันมีชื่อราชวงศ์หนึ่งที่ทำให้ผมสงสัยมากและผมก็เคยพูดให้เพื่อนๆฟังแล้วด้วยว่า ใน khaenri'ah มันไม่ได้มีราชวงศ์เดียวไม่รู้ยังจำกันได้หรือเปล่าใน khaenri'ah มันไม่ได้มีราชวงศ์เดียวราชวงศ์ที่เคยมีการพูดถึงนอกจากแบล็กซันอ่ะมันคือราชวงศ์เกรนเด้เว้ย ไม่ใช่อาหารแต่อย่างใดราชวงศ์เนี้ยทำการสร้างสิ่งที่เรียกว่าเตาหลอมของโรงงานจักรกลนะเป็นเตาหลอมไอเตาหลอมนั่นที่ว่าเนี่ยมันคือเตาหลอมเตานี้ซึ่งเตาหลอมเนี้ยใช้เพื่ออะไรใช้เพื่อเป็นการหลอมออกมาให้มันเกิดเป็น Exocite อันนี้เห็นปะมันคือบล็อก Exocite เว้ยไอ้บล็อกเนี้ยมันหลอมออกมาจากเตานี้เตาเนี้ยหลอมเสร็จปุ๊บกลายมันเป็นบล็อกนี้ไอ้บล็อกเนี้ยให้พลังงานได้ทีนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือแล้วอัลเบริชมันกลายมาเป็นราชวงศ์ได้ไงวะมันกลายมาเป็นผู้สำเร็จราชการแทนได้ไงวะถ้าเกิดมันมีราชวงศ์อื่นอยู่อ่ะมันก็น่าจะมีคนที่มาเหมาะสมกว่าที่จะเป็นใช่ป่ะในอาณาจักร khaenri'ah เนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่าสี่เสาที่คอยค้ำจุนอาณาจักรอยู่เว้ยแน่นอนฉันรู้ว่าเป็นเพราะว่าล่วงรู้ความลับเหนือสวรรค์จึงทำให้เสาหลักทั้ง4ของอาณาจักรรุ่งเรืองอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเห็นปะคือใน khaenri'ah มันมี4เสาหลักเว้ยทุกคนซึ่งตรงเนี้ยสำคัญไปอ่านเพิ่มการเล่นแร่แปรธาตุและอัศวินปราบอสูรเป็นเสาหลักของยุคราชวงศ์จันทราแดงแต่ในยุคสุริยันดำได้เสื่อมสลายไปเพราะความเจริญรุ่งเรืองของวิศวกรรมเครื่องกลแล้ว คือต้องบอกแบบนี้นะครับว่าการเล่นแร่แปรธาตุกับไออัศวินปราบอสูรเนี่ยมันยังไม่สูญสลายไปเว้ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าแก กองอัศวินชวานาริเตอร์ก็ยังอยู่การเล่นแร่แปรธาตุศาสตร์การเล่นแร่แปรธาตุคีเมียแม่งก็ยังอยู่ เครื่องจักรก็ยังอยู่ดังนั้นก็เลยทำให้เราเนี่ยเฮ้ยรู้แล้วว่า3เสาหลักคืออะไรอีกเสาหนึ่งคืออะไรไม่รู้ แต่เราช่างมันไปก่อนที่แน่ๆเนี่ยอัลเบริชเนี่ยเป็นหนึ่งในเสา แน่ๆครับอัลเบริชเนี่ยเป็นกองกำลัง ผู้นำอัศวินกว่าครึ่งอันนี้อาจจะเป็น อัศวินปราบอสูร แล้วก็จอที่อยู่เคียงข้างดาร์คสไปร์ไอ้ดาร์คสไปร์เนี่ยผมมองว่าอาจจะเป็นวิศวกรหรือเปล่าส่วนอันเนี้ยผู้ชำนาญการต่อสู้ในสถาบันลับไม่รู้เหมือนกันแต่คือแน่ๆมันมีอยู่4คนเราต้องไปนั่งตีความเว้ยว่าเฮ้ย4คนเนี้ยมันอยู่แตกต่างกันหรือเปล่ามันอยู่ใน4เสาหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆอัลเบริชเป็นหนึ่งในผู้นำเว้ยเป็นหนึ่งในผู้นำ ตระกูลเนี้ยเป็นชนชั้นผู้นำอ่ะทีนี้มันไม่หมดเพียงเท่านี้ไงมันไม่หมดเพียงเท่านี้ทีเนี้ยอย่างที่ตั้งคำถามไปในตอนแรกว่าเฮ้ยแล้วอัลเบริชเนี่ย มาครอบครอง ขึ้นมาเป็นใหญ่ได้ยังไงนะครับเราก็เลยต้องย้อนไปอ่านอันแรกเว้ยว่าใน khaenri'ah เนี่ยอย่างที่เคยพูดไปว่ามันมี2ราชวงศ์ถูกปะ มันมี2ราชวงศ์ ไม่เคยคือผมไม่ได้พูดว่ามันมี2ราชวงศ์หรอกผมพูดว่ามันมีหลายราชวงศ์แต่ในตอนนี้เท่าที่เห็นน่ะมันไม่น่าจะใช่หลายราชวงศ์แล้วนะครับราชวงศ์ที่ไปก่อตั้ง khaenri'ah ราชวงศ์แรกอ่ะน่าจะคือจันทราแดง หรือ Blood Moon เว้ยผมเรียกว่า Blood Moon แล้วกันผมไม่ได้เรียกว่า Red Moon แล้วกันนะ พระจันทร์สีเลือด Blood Moon จะ Red Moon จะ Blood Moon ผมว่าไม่แตกต่างซึ่งอีตรงเนี้ยมันจะไปตอบเนื้อเรื่องเราได้ไงเป็นคำโปรยของเดนสเลฟอะนึกออกปะคำโปรยของเดนสเลฟใน Facebook ไม่รู้ว่าทุกคนยังจำได้ไหมนะฮะ ซึ่งผมเปิดให้ทุกคนดูบ่อยมาก แล้วผมอ้างอิงในคลิปบ่อยเพราะว่านั่นน่ะมันไม่ใช่คำพูดของเดนสเลฟไงมันเป็นคำพูดของใครบางคนน่ะ หายนะเดิมถูกย้อนกลับเซเลเทียแผดเผาผืนดิน ทองคำถูกกลืนกินด้วยช็อกขาวอันเนี้ย ผมตีความว่ามันคือคำทำนายใช่ไหมที่เราเคยคุยกันไปใน หลายไลฟ์ที่แล้ว อ่ะดวงจันทร์สีเลือดล้างแค้นดวงอาทิตย์สีดำอันเนี้ยรู้แล้วว่าดวงจันทร์สีเลือดล้างแค้นดวงอาทิตย์สีดำแม่งคืออะไร มันคือการล้างแค้นกันของราชวงศ์เว้ยแน่ๆ Blood Moon เอาคืน Black Sun นะ Blood Moon เอาคืน Black Sun ส่วนทองคำถูกกลืนกินโดยช็อกขาวอ่ะก็แน่นอนครับเพราะว่า ทองคำเนี่ยสร้างช็อกขาวมาแล้วก็ต้องการให้ช็อกขาวเนี่ยไปหาแบบความจริงของโลกอะไรประมาณนั้นอ่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าแม่งสองเรื่องเนี่ย สองเรื่องเนี่ยนะ เกี่ยวกับ khaenri'ah และ ทั้ง Blood Moon กับ Black Sun บวกกับ Gold แล้วก็ช็อกเด็กและผู้ใหญ่ต่างก็เป็นสายเลือดเดียวกันอีตรงเนี้ยไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรแต่หลังจากที่ดูตรงเนี้ย คำว่าหายนะเดิมย้อนกลับเซเลเทียแผดเผาผืนดินเนี่ยคือพอข้อมูลมันออกมาเป็นแบบเนี้ย ผมว่าเนี่ยสื่อถึง khaenri'ah ย้อนแบบไม่ใช่ย้อนสื่อถึง khaenri'ah แน่ๆเลยทั้งหมดเนี่ยน่าจะสื่อถึง khaenri'ah เลยเว้ยไอ้คำว่าหายนะเดิมย้อนกลับเซเลเทียแผดเผาผืนดินเนี่ยมันน่าจะสื่อไปถึงตอนที่คือเซเลเทียหรือว่าสวรรค์เนี่ยเคยลงทัณฑ์มนุษย์ในการส่งเสาลงมาถูกปะ นะฮะซึ่งอันเนี้ยผมมองว่าการที่ khaenri'ah คำว่าหายนะเดิมย้อนกลับอ่ะมันคือหายนะเดิมที่มนุษย์เคยโดนอ่ะ khaenri'ah กลับมาโดนอีกรอบหนึ่งหรือเปล่า ก็เลยกลายเป็นคำว่าหายนะเดิมย้อนกลับ เนี่ยตรงเนี้ยก็คือจะเกี่ยวกับ khaenri'ah นี่ก็เกี่ยวกับ khaenri'ah นี่ก็เกี่ยวกับ khaenri'ah ส่วนอนาคตกอบกู้อดีตตอนนี้ยังไม่รู้เด็กและผู้ใหญ่ต่างเป็นสายเลือดเดียวกันที่แน่ๆเรารู้แล้วว่าเด็กอ่ะ มีอยู่ใน khaenri'ah แน่ๆ แต่ผู้ใหญ่อ่ะเรายังไม่รู้น่าสนใจน่าสนใจนะครับผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับไอราชวงศ์อันนี้หรือเปล่าราชวงศ์นี้ นี่เป็น ชื่อ ราชวงศ์ของบลัดมูนหรือเปล่าทีนี้เรื่องราวที่น่าสนใจเว้ยเรื่องราวที่น่าสนใจที่ทำให้เราเนี่ย ได้รู้เพิ่มเติมมากขึ้นก็คือมันมีการเปลี่ยนผ่านของพลังงานใน ใน khaenri'ah คือเรารู้ใช่ไหมว่า ไอราชวงศ์เกรนเนี่ยเกรนเด้หรืออะไรสักอย่างเนี่ย มันสร้าง เตาหลอมขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างออกมาเป็นเอโซไซต์ เพื่อที่จะสร้างออกมาเป็นเอโซไซต์ตอนแรกอะผมคิดว่า คือเขาน่าจะไปเจอพลังอย่างหนึ่งมาด้วยตัวเองแล้วก็เลยเปลี่ยนการใช้พลังงานไปแต่ไอการเปลี่ยนผ่านการใช้พลังงานของ khaenri'ah เนี่ยแม่งมัน spicy กว่านั้นเว้ยก็คือมันเป็นการเปลี่ยนราชวงศ์เลยนะเว้ยซึ่งไอการเปลี่ยนราชวงศ์นั้นน่ะมันนำมาสู่การเจริญรุ่งเรืองของทางวิศวกรรมเนี่ยเห็นปะ เนี่ยมันนำมาสู่สิ่งเนี้ย ตอนแรกอ่ะ คือ เขาเน้นไปที่เรื่องราวของการเล่นแร่แปรธาตุใช่ไหมใน khaenri'ah การเล่นแร่แปรธาตุกับการปราบปีศาจซึ่งการเล่นแร่แปรธาตุกับการปราบปีศาจทำไมมันถึงเชื่อมโยงกันต้องบอกแบบนี้ในหนังสือแม่งบอกชัดเจนไว้ว่า พื้นที่ของ khaenri'ah แม่งพิเศษถูกปะ พอพื้นที่มันพิเศษแล้วเนี่ย มันทำให้ไอช่องว่างเนี้ยแม่งมี monster ออกมาเว้ยทุกคน เนี่ย มันมี monster ออกมาพอมันมี monster ออกมาเนี่ยฟาก khaenri'ah ที่ไปอยู่อ่ะมันก็จะต้องจัดการกับ monster เว้ยดังนั้นเนี่ย khaenri'ah นี่แม่งแบบตอนแรกอะผมว่าแม่งน่าจะใช้คือไอ้พวกอัศวินน่าจะเก่งมากอะนึกออก น่า <laughs> จะเก่งมากอะคือมึงยันไม่ได้อะ คือมึงยันไม่ได้ในตอนแรกอะแต่สุดท้ายแล้วอะ khaenri'ah ก็ได้ พลังเพิ่มพลังเพิ่มที่ว่าก็คืออะไรก็คือเอาพลังงาน something มาใช้พลังงานเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์แล้วกัน ใช้คำว่าวิทยาศาสตร์ ยุทโธปกรณ์ของอาณาจักร สามารถทำลายหายนะที่เกิดขึ้นจากสิ่งเหล่านี้ได้และอีตรงหมายเหตุอย่างที่บอกอย่างที่อ่านให้ฟังไปเมื่อกี้นะก็คือตอนแรกอ่ะเป็นสงครามที่เกิดขึ้นกับอสูรที่มันมาจากก็คือใช้พลังที่เรียกว่าการเล่นแร่แปรธาตุกับอัศวินถูกไหมอัศวินปราบอสูร แต่หลังจากสูญเสียตรงนี้ไปก็กลายเป็นวิศวกรรมเครื่องกล เอาเข้ามาใช้งาน ในการต่อกร ทีเนี้ยคือผมว่ามันก็ไม่พออีตรงที่ผมเปิดอ่านให้ฟังเมื่อกี้นี่ก็คือสี่เสาหลักนั้นอ่ะ มันมีการพูดถึงเกี่ยวกับการรับรู้ความลับของสวรรค์ด้วยไงพอมีการพูดถึงการรับรู้ของสวรรค์เนี่ยมันเลยทำให้เราอ่ะย้อนกลับไปอีกคือตรงเนี้ยมันจะต้องย้อนกลับไปในเรื่องของคำพูดของเหล่า ทหารของสกาเลตคิงเหล่าทหารของสกาเลตคิงอ่ะ เขาเคยพูดประโยคหนึ่งมาเว้ยการลงโทษของสวรรค์เมื่อพันปีก่อนทำให้ปัญญาและประวัติศาสตร์กระจัดกระจายไปตั้งแต่บัดนั้นพระราชาจึงควรคุมอดีตให้ได้เพื่ออนาคตที่ดียิ่งกว่าเดิมคือตรงนี้เนี่ยคุณต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเสาเนี่ยตอนสกาเลตคิงจะเกิดขึ้นเนี่ย เสาอ่ะ มันตกลงมาแล้วแล้วอาณาจักร khaenri'ah เนี่ย ก็เกิดขึ้นมาแล้ว นะคืออาณาจักร khaenri'ah เกิดขึ้นหลังจากที่เสาตกลงมา ดังนั้นเนี่ยไอ้คำพูดตรงเนี้ยนะไอ้คำพูดตรงเนี้ยของไอ้เหล่าเสนาธิการของ Scarlet King เนี่ยมันพูดถึงในมุมมองที่เฮ้ยมันมีความลับอะซ่อนอยู่นะเว้ยความลับที่ว่าคือความลับในอดีตอะมันถูกซ่อนอยู่ดังนั้นเนี่ยถ้า Scarlet King อะอยากที่จะสร้างอนาคตที่ดีกว่าเดิมอ่ะคุณต้องกุมอดีตคุณต้องไปรู้เรื่องราวในอดีตนะเว้ยก็เลยเฮ้ยเสาหลักของแม่งเกี่ยวข้องกับเรื่องราวต่างๆนานามากมายเลย